So now I think there are two things that I want to ask you first. Maybe what you want to tell Thai people before you leave the country.
อ๋อ
What? I mean, <sighs> what would I want to tell people? I think they need to look and see what a beautiful country they have. Every country has its own uniqueness and beauty, but for me, going up and viewing the mountains and the hills of the north of Thailand, for me was incredibly fascinating.
อือฮึ
So I think it's, take value in what's around you, the sights, the sounds, and I think that's really, really important.
อือฮึ
ค่ะก็ พระอาจารย์บอกว่าจะฝากอะไรถึงคนไทยใช่ไหมคะเขาก็บอกว่าเนี่ยให้รู้ไว้เลยว่าประเทศเราเป็นประเทศที่สวยงาม ไม่ว่าทุกที่ที่รอบๆอยู่เนี่ยเราดูได้เลยค่ะว่าประเทศเราสวยงามแค่ไหนแล้วก็ที่เขาจำได้เป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยตอนเข้าไปทางเหนือค่ะไปวิ่งในภูเขาอะไรเงี้ยเขาบอกเขาชอบมากเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลย
อือฮึ
I think every time I return back to Ireland and to my village, as we drive in to the village itself, I
อือหือ
อือฮึ
always look at the mountain behind my village and remember how beautiful the village is. But when I'm living there, you forget,
อืม
and I think we often forget the beauty around us
อื
because it becomes normalized.
ม
So taking a moment to remember that, I think, is really important.
โอ้คมคมมากกริบเลยกริบโอ้ย <laughs> โอ้ยซึ้งซึ้งซึ้ง
<laughs> เดี๋ยว คมแล้วอย่าลืมแปลด้วยคุณบัวญาติโยมจะได้
แปลด้วยแปลด้วยญาติให้ญาติโยมได้เข้าใจ
รู้ด้วย
คือว่าสาระสำคัญก็คือว่าจริงๆแล้วความงามเนี่ยมันอยู่รอบตัวเราเท่านั้นเองนะยกตัวอย่างเช่นบางทีเนี่ยเวลาเขากลับไปที่บ้านเขาอะค่ะโบเคยเห็นรูปที่ในหมู่บ้านเขาเนี่ยจะมีภูเขาอยู่หลังบ้านเขาแล้วก็เวลาที่เขาเข้าหมู่บ้านเนี่ยเขาจะมองแล้วเขาก็จะจำว่าหมู่บ้านเขาเนี่ยสวยงามแค่ไหน
อือฮึ
แล้วก็มันก็เป็นอะไรที่ คือเป็นความทรงจำที่ดีมากแต่เวลาเขาอยู่ตรงนั้นเนี่ยบางทีลืมดังนั้นจะบอกอะไรกับพวกเราบอกว่าบางทีเราลืมที่จะมองเห็นความงามที่อยู่รอบตัวเราสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยแหละที่งามเพราะฉะนั้นอย่าลืมมองรอบ
อือหือ
ความงามที่อยู่ใกล้ๆตัวเรา
คม คมทั้งคนพูดและคมทั้งคนแปล
กริบกริบกริบ
งั้นขอเสริมความคมเล็กน้อย <laughs> คือจะบอกญาติโยมเลยฮอนว่าจริงๆอันนี้สำคัญมากเนาะเขาตอนต้นที่เขารู้สึกเขาอยากจะพูดอ่ะเขาอยากจะบอกว่า
อืม อืม
อยากจะบอกคนไทยว่าอย่าลืมว่าประเทศของคุณน่ะสวยงามขนาดไหน ซึ่งสำหรับอาตมาที่เห็นจากแววตาของเขาอ่ะมันไม่ใช่แค่
ใช่
แผ่นดินทะเล ฟ้าดอกไม้ภูเขา
ค่ะ
แต่มันคือน้ำใจและวัฒนธรรมของคนไทยที่อาตมารู้สึกว่าเขาประทับใจ
ค่ะ
แน่ๆ Please tell me that I am not thinking on my own. <laughs> I just share with my audience that when you talk about what you would like to leave with our audience about
Yeah. Yeah.
Thai people or Thailand,
Yeah. Yeah.
and I can see from your eyes that you didn't mean just only the beauty of landscape,
Yeah. No.
อือฮึ
of nature, but also culture
No. Yes.
and Thai people's heart
Yes. Yeah.
that impressed you the most.
Yes.
<laughs>
I mean, I think, I mean, culture is such a special thing, and traveling the world, seeing the uniqueness of cultures, it's incredibly important we cherish that.
ใช่ค่ะ คือว่า นั่นแหละเขาบอกว่าวัฒนธรรมเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเขาก็ไปมาหลายๆที่ทั่วโลกแล้วเนาะ เป็นอะไรที่พิเศษมากแล้วก็เนี่ยเมื่อกี้ที่เขาบอกอาจจะ ลืมบอกไปคือว่าความเป็นเอกลักษณ์ของเรา จงภูมิใจความเป็นยูนิคของวัฒนธรรมเรานะคะ
ฉะนั้นตอนนี้ญาติโยมท่านใดที่ฟังแล้วรู้สึกแบบ
ประทับใจ อืม
เบื่อหน่ายประเทศ อันนั้นก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่โอเค
อืม
ก็ฟังเขาแล้วก็ลองหันมามองเหมือนที่เขายกตัวอย่างเนาะ ตอนเขากลับไปหมู่บ้านเขาอะไปแรกๆเขารู้สึกว่าแบบมันสวยงามมาก แต่พอไปอยู่มันก็รู้สึกว่ามันลืมความสวยงามนั้นไป
เราลืมเราเคยชินความเป็นความเคยชิน
มันก็อยากชวนญาติโยมว่าเราอาจจะอยู่กับความงดงามของประเทศเราจนเคยชิน เลยไม่เห็นว่ามันแบบงดงามขนาดไหน
อืม
ฉะนั้นชวนลองมาทำให้ความงดงามของประเทศเราปรากฏขึ้นมาชัดในใจของเราเองและใจของคนอื่นๆด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ลองนึกถึงสำหรับอาตมาเนี่ยนึกถึงลมหายใจเลยแหละว่าบางครั้งเนี่ยเราลืมไปว่าลมหายใจมันสำคัญขนาดไหน เพราะว่าเรายังหายใจอยู่ตลอด เรามีสักครั้งหนึ่งที่เราหายใจไม่ออกขึ้นมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะรู้ว่า
เป็นยังไง
ลมหายใจสำคัญขนาดไหน
ค่ะค่ะ
โอเค
yes